สวัสดีครับ ผมสมนึกที่ปรึกษาการขายบริษัทอีซูซุเสนียนต์กำแพงเพชรนะครับ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสาระรถนะครับ วันนี้ก็จะเป็น อี พี แรกของผมนะครับ วันนี้ผมยืนอยู่กับเจ้ารถ All New Isuzu Mu X รุ่นล่าสุดของเรานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำในเรื่องฟังก์ชันการทำงานนะครับ ก็คือการสตาร์ทรถนะครับด้วยกุญแจรีโมทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าฟังก์ชันนี้มีการใช้งานแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นะครับ เริ่มจากขั้นตอนแรกนะครับ ซึ่งเจ้ากุญแจรีโมทอัจฉริยะนี้นะครับ เราก็จะเห็นตัวนี้นะครับ ขีดด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราดูกันเลย เห็นไหมครับ ขีดด้านบนก็จะมีเป็นลูกศรนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์การสตาร์ทรถจากกุญแจรีโมทนะครับ วิธีการใช้งานทำอย่างไรบ้างนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ปกติหลังจากที่เรามีการล็อกรถแล้วนะครับ เข้าไปทำงานนะครับ หรือเราเดินกลับมาหารถ เราจะเปิดฟังก์ชันก็คือหนึ่งเราต้องมีการปลดล็อกหนึ่งครั้งจากกุญแจรีโมท นะครับ แบบนี้นะครับจะดังปิ๊บนะครับ แล้วก็เราก็มีการกดสตาร์ทรถ จากปุ่มนี้นะครับ อ่าก็จะดังปิ๊บนะครับ จริงๆระยะเวลาในการกดก็จะประมาณ ห้า วินาทีนะครับ เครื่องยนต์ก็จะทำทำการติดทันทีนะครับ ข้อจำกัดนะครับก็คือรถนะครับจะต้องจอดอยู่ในตำแหน่งเกียร์ P เท่านั้นนะครับ ฟังก์ชันนี้ถึงจะเปิดใช้งานได้นะครับ การใช้งานฟังก์ชันนี้นะครับ สามารถใช้งานซ้ำกันได้สามครั้งนะครับ สมมติว่าสตาร์ทรถไปแล้วทำแบบนี้สามครั้ง ครั้งที่สี่นะครับ ระบบจะมีการปิดแล้วนะครับ เราก็ต้องรีเซ็ตใหม่โดยการเปิดรถนะครับ หรือ on กุญแจนะครับ แล้ววิธีการนะครับ เวลาเราจะเข้ารถทำยังไงนะครับ ระบบจะมีการในเรื่องของระบบ safety นะครับ เมื่อไหร่ที่ท่านมีการนะครับ เปิดประตูรถ นะครับ จะเห็นไหมครับว่าสัญญาณจะดังสองปรี๊ดแล้วก็เครื่องยนต์จะดับลงทันที อันนี้จะเป็นในเรื่องของระบบ safety นะครับ ที่มีมาให้กับรถนะครับ อ่าอันนี้นะครับ แล้วก็การตั้งระยะในการสตาร์ทรถนะครับ ก็จะมีสามระยะนะครับ ก็คือยาวสุดนะครับ ก็คือยาวสุดคืออยู่ประมาณ สิบ นาทีนะครับ แล้วก็ระยะกลาง ห้า นาที ระยะสั้นสุดคือ สาม นาทีนะครับผม ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเปิดฟังก์ชันการใช้งานนะครับ หรือการตั้งค่าจากรถ จริงๆเราสามารถเปิดฟังก์ชันโดยการใช้การวิธีการ on กุญแจก่อน หรือจะสตาร์ทรถเลยก็ได้นะครับ ผมเลือกใช้วิธีวิธีการสตาร์ทรถนะครับ เพื่อว่าเราจะได้ไม่ร้อนนะครับ สตาร์ทรถเลยนะครับ สตาร์ทแล้วนะครับ วิธีการวิธีต่อไปเราจะเห็นตรงบริเวณตรงพวงมาลัยนะครับ ก็จะมีปุ่มสามปุ่ม เราเลือกกดตรงปุ่มกลางนะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วเราก็เลื่อนหานะครับ กดตรงนี้นะครับ ไปที่การตั้งค่าระบบไฟฟ้าของตัวถังรถนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดเลื่อนลงนะครับ เพื่อหาฟังก์ชัน นะครับ เราก็จะเห็นการสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมทเราก็กดเข้าไปเลย ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วจะขึ้นว่าระยะเดินเบาเมื่อสตาร์ทรถด้วยรีโมทนะครับแล้วกดเข้าไปดูฟังก์ชันข้างในอ่ารถที่มาจากโรงงานทุกคันนะครับ ก็จะอยู่ในค่าคำว่าสูงสุดนะครับ ซึ่งค่าคำว่าสูงสุดเนี่ยระยะเวลาในการสตาร์ทรถจะนานสูงสุดถึง สิบ นาทีนะครับ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนฟังก์ชันได้โดยการเลื่อนตรงนี้นะครับขึ้นไปนะครับ ถ้าระยะปานกลางคืออยู่ประมาณ ห้า นาทีนะครับ หรือระยะต่ำสุดคือ สาม นาทีอ่าอันนี้ผมจะเลือกเป็นระยะสูงสุดนะครับ ตามค่าโรงงานนะครับ แล้วกดเข้าไปแล้วเราก็กดคำว่าสิ้นสุด นะครับ แล้วก็กดคำว่าสิ้นสุดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดคำว่าสิ้นสุดอีกครั้งหนึ่งอ่ะอันนี้ก็จะได้ในเรื่องของการตั้งค่าฟังก์ชันแล้วครับ เห็นไหมครับว่าการตั้งค่าฟังก์ชันนะครับ ไม่ยากนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเอ่อ ก่อนดับรถทุกครั้งนะครับ แนะนำนะครับ ท่านไม่ควรปิดระบบแอร์นะครับ เพราะว่าการที่ระบบที่เราสตาร์ทรถจากภายนอกเพื่อประโยชน์ในเรื่องของการทำให้อุณหภูมิห้องผู้โดยสารนะครับ จะไม่ร้อนก็คือเป็นการ warm ห้องผู้โดยสารเพื่อให้เกิดความเย็นผลประโยชน์ทำให้ลูกค้าขึ้นมาบนรถแล้วเกิดความสบายนะครับ ก็คือเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องปิดแอร์ก่อนที่จะดับรถยนต์ เราใช้วิธีการดับรถยนต์ไปเลยนะครับ เวลาเรากดสตาร์ทรถด้วยรีโมทระบบฟังก์ชันแอร์ก็จะกลับมาทำงานอัตโนมัตินะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สาระดีๆกับสาระนะครับ สาระรถอีซูซุนะครับ กับผมนะครับ นึกสมนึกที่ปรึกษาการขายอีซูซุเสนียนต์กำแพงเพชรนะครับ ก็วันนี้นะครับ แนะนำทุกท่านนะครับ กดติดตามถูกใจนะครับ กดติดตามเพจของบริษัทเรานะครับ แล้วพบกันใหม่สำหรับ อี พี หน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
กลุ่มอีซูซุเสนียนต์ นครสวรรค์ จำกัด สาขากำแพงเพชร